คำถามนะครับบอกว่าเวลานั่งสมาธิเมื่อจิตนิ่งอยู่แล้วมีเสียงดังเกิดขึ้นจะเห็นร่างกายสะเทือนแรงแต่จิตจะรู้สึกเฉยๆไม่ได้ตกใจเลยแบบนี้เรียกว่าเห็นสภาวะใช่ไหมการปฏิบัติถูกต้องไหมและต้องทำอย่างไรต่อไปอันนี้เดี๋ยวชี้เป็น ตัวภาวะก่อนนะตอนที่เรา ร่างกายกระตุกอันนั้นมันเป็นการทำงานของ แก้วหูหรือโสตประสาทนะครับแล้ว พอสมองมัน เหมือนกับถูกกระชากอ่ะด้วย โสตประสาทนะด้วยการสะเทือนของโสตประสาทอย่างรุนแรงเนี่ยการที่ร่างกายกระตุกก็ไม่ถือเป็นเรื่องแปลกนะครับในนี้บอกว่าใจรู้สึกเฉยๆอันนี้เป็นอาการอุเบกขาของจิตนะฮะ นี่ถ้าไอ ตัวอุเบกขาของจิตเนี่ยมันมีความแข็งแรงนะจนกระทั่งใหญ่เกินไอระบบประสาทของกายเนี่ยแม้แต่อาการสะดุ้งไหวก็ไม่เกิดขึ้นนะอันนี้ ระบบประสาททางกายยังอยู่เหนืออุเบกขาอยู่นะครับอุเบกขาทางจิตอยู่มันก็เลยมีอาการกระตุกขึ้นมาอันนี้รู้ตรงนี้ก่อนแยกตรงนี้ก่อนนี้คำถามจริงๆเนี่ยตัว point บอกว่า แบบนี้เรียกว่าเห็นสภาวะใช่ไหมคือจะให้ตัดสินนะว่าตรงนี้เรียกว่าเห็นสภาวะแล้วหรือยังนะการปฏิบัติมาถูกต้องหรือเปล่าการปฏิบัตินะครับถูกต้องเสมอถ้าเรารู้ตามจริงว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าการรู้ตามจริงแบบยอมรับว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละคือตัวภาวะของสติที่บริสุทธิ์ แต่ถ้ารู้ตามอยากหรือว่าพอไม่ได้อย่างใจแล้วยื้อพอไม่ได้อย่างใจแล้วผลักไส แบบนี้นะ เรียกว่าไม่ใช่สติเป็นกิเลส นี่เอาตัวนี้ก่อนนะ เอาเป็นข้อๆนี้ มาชี้ขั้นสุดท้ายที่ถามว่า อย่างนี้เรียกว่าเห็นสภาวะหรือเปล่า พูดง่ายๆว่าเป็นการเห็นสภาวะธรรมแล้วหรือยัง ตัวการเห็นสภาวะธรรมจำไว้เลยนะ มันอยู่ที่ปัญญาที่ประกอบจิต ลักษณะของปัญญาแบบพุทธหรือพุทธิปัญญาที่ประกอบจิตนะ เมื่อเราเห็นสภาวะด้วยสติที่บริสุทธิ์จริงๆเนี่ยสภาวะนั้นจะให้ความรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเรา ไม่เกี่ยวกับเรา เป็นแค่อาการหนึ่งของกายเป็นแค่อาการหนึ่งของจิตที่แสดงออกมาโดยไม่มี ผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไม่มีตัวตนบุคคลผู้ที่ไปรับผลเสียผลร้ายนะไม่มีผู้ที่เข้าไปยินดียินร้ายเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ย ถ้า หากว่าเกิดความตกใจ นะจิตเป็นอุเบกขาเห็นความตกใจนั้น เห็นจริง แต่มีข้อสงสัย ถามตัวเองขึ้นมาทันทีว่าเอ๊ะเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นสภาวะ ธรรมอยู่ใช่ไหมเนี่ยตัวนี้มีตัวตนแล้ว แต่ถ้าหากว่าจิตนะมีความเป็นอัตโนมัติ เป็นอัตโนมัติที่จะ รู้สึกว่าเฉยๆนะ เห็นว่าเมื่อกี้มีภาวะอะไรอย่างหนึ่งทางกายปรากฏขึ้นกระตุกเฮือกอย่างนี้นะอันเกิดจากการได้รับกระทบมาทางโสตประสาท แล้วไม่มีความยินดียินร้ายอะไรทั้งสิ้นจิตรู้อยู่เฉยๆ ไม่เกิดความรู้สึกว่ามีตัวตนผู้รู้ภาวะผัสสะกระทบด้วยซ้ำ มีแต่การรู้ว่าภาวะอะไรอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแล้วภาวะนั้นก็ผ่านไป ตัวนี้แหละ ที่เป็นสติบริสุทธิ์ตัวนี้แหละที่เป็นการเห็นสภาวะจริงๆย้ำอีกครั้งนะ ตัวตัดสินว่าเราได้เห็นสภาวะ ตัว ได้เห็นสภาวะธรรมจริงๆเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ว่าความชัดเจนไม่ได้อยู่ที่ว่าภาษานั้นให้ความรู้สึกยังไงมีปฏิกิริยาทางกายโต้ตอบไปอย่างไร แต่อยู่ที่ปฏิกิริยาทางจิตว่ามันมีตัวตนขึ้นมาหรือเปล่า ถ้าหากว่าจิตมีแต่ภาวะรู้อยู่เฉยๆว่าอะไรอย่างหนึ่งเกิดขึ้นอะไรอย่างนั้นผ่านไปหายไป ไม่เกี่ยวกับเรา ไม่มีเราด้วยซ้ำที่จะไปเกี่ยวกับอะไร เนี่ยตัวนี้แหละที่เป็นตัววัดนะครับว่า จิตได้เกิดพุทธิปัญญา รู้สภาวะธรรมอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสภาวะนั้นดับไป แล้วจริงๆ